ครับ เดินตรงไปเลย นี่ทางออก นี่นี่ทางเข้า เข้าอยู่นี่ โอ้โหแสงสีส้ม ว้าว มีแสงสีส้ม โอ้โหทำไมมีไฟสีส้มเนี่ย ที่นี่ที่ไหนเนี่ย
ด้วยเหรอ อ๋อ ไม่ได้
อุ้ย
โครถ นั่นมันเฮลิคอปเตอร์นี่ เฮลิคอปเตอร์นาซา เขาเฮลิคอปเตอร์
ครับ
เฮลิคอปเตอร์
ไหนอะคอปเตอร์อยู่ไหนหรอ โอ้ เฮ้ยห้ามเข้าห้ามเข้า ออกมาออกมาออกมาครับออกมาครับ
ดูสิ
เข้าไม่ได้ อ่าเราเดินต่อเดินไปต่อลูก
เอาไปดูต่อ
นะ
อ่าไปเดินไปดูต่อ
โอเคเดินไปเดินตรงไปครับ
ดูตามยางเปอร์เซ็นต์
ครับลูก ว้าว โอ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
เอาแล้ว
แล้วปามาแล้วอุ้ยตรงนี้สว่างมาก
เฮ้ยตัวอะไร
โอ้ ชุดอวกาศ นภันเอ้าไปแล้วหยุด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  ไม่ได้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  ไม่ได้ไม่ได้โอ้หมุนอยู่หมุนอยู่เอ้า โอเค ไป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 ตรงนู้นไปตรงนู้นไปตรงนู้นนภันเวียนหน้าหรอมันเวียนหัวนี่มันหมุนไม่ได้หรอก นี่ ชุดอวกาศอีกแล้ว
เข้า
เป็นนภัน
เฮ้ย
นี่ดวงจันทร์ ดวงจันทร์ใช่ไหมเนี่ย
โอ้ก็ใส่ ปไปต่อ
อ่ะเดินไปต่อครับโอเคไปต่อ กลับมาที่เดิม จะไปอีกเหรอเราไปแล้วตรงนี้ ไป โอ้โหจะเดินกลับไปอีกรอบนึงนภันจะเดินกลับไปอีกรอบนึงนะครับ เดินตามแสงสีส้มไปอีกหนึ่งรอบไป
ถ้าเดินไม่มีความเป็นอีกนะ ถ้าเดินได้
แล้วทำไมเป็นที่เดินไปเรือล่ะ
เลย เข้าไปดีนี้
กลับมาที่เดิม จะเข้าเหรอจะเข้าเหรอโอเคอ่ะ
ป๊านั่ง
โอเคป้าไปด้วยอ่ะ
ป๊าไปด้วยค่ะ
นั่งตรงนี้ก็ได้ครับ
อ่าโอเคพี่ก็หมุนให้แต่ป้าอ้วกแน่ใครดู เอารอบเดียวนะพี่เวียนหน้า
เมื่อกี้พี่ผมมานั่งทนไม่ไหวจะอ้วก
เหรอพี่ก็จะอ้วกแล้วพี่ขอรอบเดียว เออ อุ้ยเรากำลังหมุน ว้าวเบาๆเบาๆช้าหน่อยช้าหน่อยน้องอุ้ยหมุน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  โอ้โห เราจะได้กี่รอบนะโอ้ยนี่รอบที่สอง เออรอบที่สองมีน้องมาหมุนให้นะครับนี่ ปันหมุนหมุนพอยังพอยัง
พอแล้ว
พอแล้วพอแล้วครับเอาจอดโอ้ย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 หยุดครับโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดินไม่ตรงแล้วมา ลงอุ้ย อุ้ยโอ้ย ไม่เอาอันนี้ไม่เอาอันนี้ไม่เอานี่เวียนไม่เอาอันนี้ไม่ได้ สะพานเดินผิดทางหรือเปล่า เอากลับไปที่เดิม อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะอ๋อไม่ไม่อุปกรณ์เฉย อันนี้ไปไม่ได้นะครับ เอาแล้ว อันนี้ห้ามเข้านะครับนภันเข้าไปแล้ว โอ้โห มันมีโทรหาแล้วมั้งเนี่ยใครเนี่ย ฮัลโหล อ่าอยู่ในโรงอ่ายานอวกาศด้านหน้าทางเข้าอ่ะ
บิน โอ้ครับคุณบิน
ที่ เจออยู่กับน้าไหมถ้าน้าถ้าน้าจะรู้จักอยู่ เอาเหรอไหนบอกมาปางว่าอยู่ตรงยานอวกาศนะแค่นี้แหละบอกกันนะ โอเคเดี๋ยวเดินไป อ่าอ่าโอเคแค่นี้แหละ ไปนะพันไป โอ้พอละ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 กลับแล้ว